ผักกินกับลาบเป็ดโอ้ย นิดๆหน่อยๆพอมีแรง <laughs> เพื่อนๆจ๋ามากินลาบเป็ดกับปูเป้ คนบ้านนอกขอกนาอย่างปูเป้ก็กินแบบนี้แหละจ้ะ มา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 กินกับฉันมา นั่งตรงนี้แหละโอ้ยเนาะ หัวเขาก็ดวนแต่ยี่เปิด มาเดี๋ยวมากินกับปูเป้ ของแก้มลาบเป็ด เพื่อนจ๋ามากินกับปูเป้ดูนี่นะลาบเป็ดอย่างอร่อยเลยจ้ะเป้ให้เขาใส่เครื่องมากๆมือล้างแล้วเด้อ ข้าวเหนียวนุ่มๆข้าวเหนียวนี่ เป็นข้าวเหนียวดำจิ้ม มากินลาบเป็ดด้วยกัน เป้จะเป็นคนที่กินอาหารรสจัด ด้วย ต้องคุย วิธีคุย อาหาร ให้อิ่มแซ่บอิ่มนัว ทำเป็นกระเบ้า ทำเป็นกระเบ้าที่เดียว คุย นี่ ลืม ฝนเพิ่งตกใส่ อร่อย น่าอร่อย ข้าวเหนียวดำกินกับลาบเป็ด สุดยอด ทำให้มันเป็นกระเบ้า อยู่กับธรรมชาติมีความสุขค่ะเพื่อนค่ะคุย หยุมจ้ะ คุยไม่พอช่วยกันหยุม เต็มปากเต็มคำอ้ำเอาตก รสชาติเข้มข้น หอม แซ่บหลายเลย ลาบเป็ดจะแซ่บต้องใส่เครื่องเยอะๆจะแซ่บหลาย ครับ วันนี้ไม่กินลูกโดดนะ กินมากๆแล้ว อร่อย ด้วย แซ่บหลาย กินอาหารแบบบ้านๆ กินอะไรก็ได้ที่เองชอบแล้วมีความสุขกินเลยค่ะ มา